สวัสดีครับผม พบ กับค่ายขี้เมาอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้จะมานำเสนอนะครับ คนดักนกเขานะครับผม คนดักนกเขานะครับผม คนดักนกเขานะครับ ดักนี่จะเป็นหลักสแตนเลสนะครับ ยาว สองจุดห้า นิ้วนะครับผม พันได้ด้วยลาย ใบหญ้าแห้งใบไผ่แห้งนะครับผม ใบไผ่แห้งใบหญ้าแห้งนะครับผม เอ็นสีน้ำตาลนะครับ มีสีน้ำตาลนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับสองนิ้วนะครับผม ต่อด้วยสาย พี อี นะครับผม ต่อด้วยสาย พี อี นะครับ ห่วงทองเหลืองนะครับผม สาย พี อี ห่วงทองเหลืองนะครับผม ตัวนี้เป็นยี่สิบห้านิ้วนะ ตัวนี้ยี่สิบห้านิ้วนะครับ พอดีจะทำส่งลูกค้าก็เลยมารีวิว ให้ท่านที่ยังไม่มีหรือมีแล้วอยากได้เพิ่มนะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นสิบห้านะครับ สิบห้า สิบห้าหลักนะครับ ตัวนี้มีทั้งเอ่อพัน เอ่อใบ พัน เขียวนะครับ ลายเขียวทหารนะครับ พันหลักลายเขียวทหารนะครับผม นะครับ สเตนเลสเท่ากันนะ สองนิ้ว สองจุดห้า นิ้วนะครับ สเตนเลสนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ของบ่วงนะครับ สองนิ้วนะครับ N N N เบอร์ N สิบห้าปอนด์นะครับผม N สิบห้าปอนด์นะครับผม N สิบห้าปอนด์พร้อมมาเก็บแบบนี้นะครับผม นะครับ สิบห้าหลักนี้ สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สิบห้าหลัก สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม ถ้าเป็นยี่สิบห้าหลักนี่ก็ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ เลือกมาได้ครับจะเอาลาย พันหลัก โดยลายใบหญ้าแห้งหรือ ลายพังทหารนะครับผม นี่ครับ พันหลักด้วยใบไผ่แห้งใบหญ้าแห้งหรือจะเอาเป็น ลายพังทหารก็ได้นะครับผม ตัวนี้เป็น ถุงเฉลยนะครับผมถุงเฉลยแล้วก็มีจำหน่ายนะครับผม ถุงเฉลยนกเขานะครับมีจำหน่ายใส่นกกวักได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเชือกนะครับเชือกขานกเขาพร้อมตะกั่วนะครับผม เชือกขานกเขาพร้อมตะกั่วนะครับผม ทางค่ายเราก็มีตั้งแต่ สิบห้าหลักนะครับนี่ครับ สิบห้า สิบห้าหลักสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ยี่สิบห้าหลักสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็สิบเก้าหลักสามร้อยห้าสิบนะครับสิบเก้าหลักสามร้อยห้าสิบ สามผืน หนึ่งพัน บาทนะครับมีเก็บปลายทางพร้อมเลยนะครับผมไม่ต้องโอนเงินมานะครับ รอจ่ายตังค์ รอรับของที่บ้านจ่ายตังค์ที่บ้านได้เลยนะครับผม ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับผม จะเอากี่ผืน จะเอากี่หลักนะครับผม ก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับผม ก็มีสองโทนสีนะครับ ให้ดูอีกทีนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับผมหลักสเตนเลสนะครับผมไม่เข้าสนิมนะครับผม หลักสเตนเลสไม่เข้าสนิมนะครับผม ใส่ลังเก็บ เป็นชุดให้แบบนี้นะครับผม โทรมาสอบถามได้ครับ เอากี่บ่วงกี่ผืนนะครับผม ฝากด้วยครับผม คุณดักนกเขานะครับ นกเขาต่อดินนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ